โอ้ย อันนี้หญ้าลีแพนะคะ พุ้นน่ะ โอ้ย คันแม่เฮ็ดหยังนำ เพิ่นกำลังสิออกดอกค่ะ เนี่ย ตัดไปต้มหลายเทื่อแล้วนะคะ เนี่ย พอตัดไปฮอดยามออกดอกเพิ่นก็ออกดอกคือเก่าค่ะ ออกดอกปลิวไปก็สิเป็นต้นเด้บัดนี้ ไอ้แถวนี้มันมีฮ่มค่ะพี่น้อง มันจะมี <coughs> ต้นหมาก ต้นผักกระโดน ต้นมะม่วงอิหยังซี้นะคะ มันเย็น พอมันเย็นแล้วมันก็สิแบบเต็มเลยพี่น้อง อยู่สวนแม่น่ะ เริ่มสิแห้งแล้วค่ะ เพราะว่ามื้อวานมื้อก่อนนี่ก็มีฝนอยู่ แต่ว่ามันก็ฝนน้อยๆค่ะ บ่ได้แบบ บ่ได้ตกแฮงนะคะ เนี่ย ลมหนาวมาละ เนี่ย แต่ว่าหม่องนี้คุณยายเคยเอาดอกกระเจียวมาปลูกนะคะ เนี่ย เห็นบ่ ต้นมันยังเหลืออยู่ แต่มันก็บ่ค่อยได้ผลปานใด มันสิอยู่ตรงฮิมสา ดอกกระเจียวค่ะ เกิดดีตรงนั้น แมวก็อยากมาเล่นนำยามมื้อเช้า ไอ้เหมียว พออยู่แล้วก็ พอบ่เห็นลาวก็คิดฮอดลาวเด้พี่น้อง แม่น้อยนะ กินอะไรลูก กินฮอดหญ้าหีหยุ่มพุ้นบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ เอ้า มันแม่นบ่ล่ะ หมาว กินฮอดใบไม้ใบไหลพุ้นบ่เดี๋ยวนี้ แม่คือจั่งเอาข้าวกับปลาทูให้กินล่ะ บักหมาวมันโตบักใหญ่เด้พี่น้อง ถ่ายแต่แมวนี่ล่ะแม่น้อย <laughs> เห็นแล้วก็ออนซอนมัน เดี๋ยวพอมันเป็นดอกคักๆเนี่ย แม่น้อยก็สิเกี่ยว น้อย อย่ามานั่งตรงนี้ลูก ก็สิเกี่ยวไปอันนั้น ก็สิเกี่ยวไปลงไปหว่านตรงอยากให้มันเกิดนะคะ เพราะว่าถ้ามันพัดไปแถวนี้มันก็เต็มอยู่แถวนี้ แต่ว่าเวลามีหมู่มาขอแม่น้อยก็ดกให้เด้ เนี่ย หลายๆ คนเอาไปปลูก บางเทื่อเขาเจ้ามันใส่กระถางค่ะ พอมันปลิวไปมันก็ บางเทื่อพื้นที่เขาเจ้าบ่หลาย แบบ มันก็ปลิวไป มันก็ต้องไปเกิดใหม่จั่งซี้นะคะ เขาเจ้าก็มาเอานำแม่น้อยอีกว่าเอาไปงวดก่อนนี่ต้มกินเบิดแล้ว มันบ่ได้แบบเป็นดอก ตัด พี่น้องคะ เฮาเอาใส่กระถางนี่ เฮาต้องตัดมัน ตัดแล้วก็เอาไปต้ม พอตัดแล้วเราก็แตกขึ้นคือเก่า เห็นบ่นี่ กอเก่าเนี่ย ลม